ขอบคุณขอบคุณนะคะ
ลุยครับแมบ
เลยค่ะเดี๋ยวกดถูกใจกดคนอ๋อ
โอ้
มันเข้าหน้ากดส่งดาวไหม
บอกเลยว่า ตอนเจอผีมันแห่ใส่กับปรากฏตัวนี่ขนลุกเลยอ่ะแบบ
มันไม่ได้โดน
แบบ เหงื่อออกมือเลย <laughs> เเยี่ยมบรรยากาศดีเหมือนเดิม
อุ้ย เราวิเราชอบเราชอบการเดินเหยียบเกลือเราชอบเกลือเดี๋ยวเราเกลือเอาเกลือก่อน ไฟฉายพอเหมือนไฟฉายอันนี้มันไม่ค่อยสว่างเลยอะ <laughs>
อันไหน
เออ
สีดำอะ
ไฟ
เฮ้ยนี่มันใหญ่สุดแล้วอันนี้สว่างสุดแล้วเนี่ย
อืม จริงครับ <laughs> ผมอยากได้โคตรไฟฉายครับ
จริงคืออยากได้แบบส่องปุ๊บแล้วแบบสว่างวาบ เฮ้ยครั้งนี้เรา อี เอ็ม เอฟ ดีกว่า อี เอ็ม เอฟ ไป อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ ไปคือถ้าเกิดมันถึงห้าเมื่อไหร่คือผีมา
ห้องไฟอยู่ไหนไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลยลืม
คน แอบดูคุณอ๊อฟแอบดู
ห้องไฟเหมือนอยู่ชั้นใต้ดินครับ
โอเครับทราบ Where are you
หุย บ้านหลังนี้
Are you here?
อ้อสวัสดีครับผม
บ้าน นี้มัน
อ้าวลงรถทำไมไม่ทำไม
สวัสดีครับ
เย่
มีเล่นด้วย
มา มาช่วยกันกรี๊ดครับ
โอ้ยห่าง
สวัสดีค่ะพี่กรณ์
รถรถมันดังอะ
ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวเชียวกับ Phasmophobia
ใช่
จริงครับ
พี่กรณ์สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่กรณ์มา
สวัสดีครับ
รถหรือเปล่าไม่รู้นะ
มาตาหน้านะคิดว่าพี่กรณ์
อ่านะ
เดี๋ยวตาหน้ามาเล่นด้วยกันนะคะ
ได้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 ก่อนไม่ได้ของก่อนไม่ได้อัปเดตนานด้วยแหละใช้เวลาอยู่
อ๋อ
โอเค
เปิดไฟแล้ว
พี่กรณ์
เออ
กระดูกอยู่ข้างล่างจ้า
แก
ได้ครับ
สวัสดี วิอันนี้คืออะไรอ่ะใครโยนกล้องไว้อ๋อมีคนโยนกล้องไว้
คุณต้องตอบผมฟังก่อน
ได้ค่ะพี่กรณ์
เหมือนประตูสวยขึ้นนะเนี่ย
จริง ประตูดูดีขึ้น
เหมือน
ประตูไม้สัก
มันอยู่มันอยู่ตรงรถหรือเปล่าเพราะว่ารถมันดังอะ
ใช่ใช่ผมก็คิดว่าอยู่ลงรถ เออผมมาหากระดูกเจอไหมครับ
อยู่ห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้น
อ๋ออ๋อครับผม
เหมือนเกมมันดูละมุนขึ้นอ่ะ
อ๋อจริงครับ
อ๋อน่าเล่นมากขึ้นว่างั้นเถอะ
อืม เกมมันดูแบบดูสะอาดตาไงก็ไม่รู้อ่ะ
สะอาดตาและหลอนและและและตอดและหลอนหู
ไอ้หลอนมันหลอนแล้วพี่โก มันหลอนหนักเลยอ่ะ
เออ
ลองว่า
หลอนจริงครับ ยังยังคงคอนเซปต์ความ ตกกระจาย
ณจุดนี้เรียกได้ว่า
<laughs> ตอน
คอนเซ็ปต์ยังคงเหมือนเดิมนะครับ
<laughs> มีการพากย์เสียงเกิดขึ้น
<laughs>
ต้องซ้อมพอไว้ก่อนเดี๋ยววันที่เก้าสิบสิบเอ็ดนี้ก็ขึ้นไปภาคแล้ว
โอ้โห
อ๋อมีพากย์ด้วยเหรอ
อืมภาคเกมภาคเกมของคาบาว
โอ้
อ่า
คอเตรียมพัง
เฮ้ย ทำไมไม่มีใครมาดู รถกับมิ้นท์เลยเหรอ
อืมผมกำลังหากุญแจไปปิดเสียงรถ
คือ
Accept accept โอเค
คือไม่กล้าเดินเข้าไปอ่ะ
เรากดเลยไม่ได้เหรอหรือว่าอยู่หน้าบ้านปะ นี่ไง อยู่หน้าบ้าน
อ๋อ อยู่หน้าบ้านนะครับ
นะ
งั้นผมเข้ามาปิดเสียงรถแป๊บ
มีโยนของไว้
นี่แน่จวดจวด
Where are you? Where are you? Are you here?
จี
Are you here?
โอ้โห สูงองสองจุดหกองศาครับ สองจุดหกเฮ้ย
Give us a sign.
อี เอ็ม เอฟ ไม่ดังเลยนะ
อุ้ย เจอกระดานอุยจาครับ
เฮ้ยจริงเหรออ่า
อยู่ตรง เจอกระดานอุยจาตรงนี่เลยนะครับ ตรงเรียกว่าเครื่องซักผ้าครับ
ห้องซักผ้า
โอเค
เอาไปเล่นกันไหม
เออถ้าผมจะไม่ผิดเราจะต้องเหมือนบอกลามันทุกครั้งที่เราแบบว่าหลังจากจบประโยคคำถามมันนะครับ
Where are you? Where are you?
เราต้อง say goodbye กับมันเหรอ
Are you here?
ใช่ใช่ครับ เอ้ย เหมือนผมเห็น freezing นะครับ
How old are you?
ลบสามลบสี่จุดศูนย์ครับ
เฮ้ย เฮ้ยมีควัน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 มา
ลงรถอะเหรอ
ใช่ใช่ครับ ลงรถห้าจุดเจ็ดเลยครับ
มีควันมีควันมีควันจริงๆเมื่อกี้เห็นควันเมื่อกี้เห็นควันอยู่ตรงตัวคุณออฟ
อ่าเห็นแล้ว
ใช่ใช่ครับ มีมี freezing ครับ
นี่คุณองค์แอบปุ้นกัญชาเหรอ
<laughs> อ่าสดชื่น
ควันค่ะหมอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไม่ใช่อ่ะ
<laughs>
แม่แอบปุ้นก็ไม่แบ่งกันเลยนะ
ฮ่าฮ่า
ควันค่ะผมมีของครับ
ของดี เออเราจะเล่นกระดานอุยจากันไหมครับ
ได้ค่ะ
เราจะถามมันยังไงดี
ตรงนี้เลย
แต่เขาว่าถามถามภาษาไทยได้ด้วยนี่
เฮ้ย
จริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าจริงเปล่าแต่เห็นเขาว่าถามภาษาไทยมันฟังภาษาไทยรู้เรื่องอยู่นะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องลองซิไปใส่ <laughs> ลองหน่อยว่าซิไปใส่
สุมเจ้ารู้จักคอย
อุ้ยมา
เอาแล้วครับซิไปใส่
บอ
<laughs> มันไม่ตอบ Are you here?
ถามภาษาถามภาษากลางสิ
อุ้ยเอาละ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมมันตอบ yes
ก็ Are you here ไงมันก็ต้องตอบเฮียอะไรก็
มันอายุเฮียคุณอยู่นี่ไหมใช่ใช่ไง
อ๋อ โอ้
ก็ถูกแล้ว
ติดไปใส่ไม่น่าได้อ่ะจริงภาษา
thank you. How old are you? S
เฮ้ย อี เอ็ม เอฟเลเวลห้า
C
อี เอ็ม เอฟ เลเวลห้า
A R E อุ้ยสแคร์โอ้
อุ้ยไม่ได้
thank you and goodbye เฮ้ยผมตอบถูกไหมเนี่ย
คือมัน มันพูดว่า
goodbye โอ้
ไปไป
ตอบถูก
เดี๋ยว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 เออเออ
ลองถามลองถามดิ you want mango sticky rice?
<laughs> Mango sticky
เฮ้ยเผลอโยนเกลือทิ้งอ่ะเรากดนั่งยองๆลงไปไงนะ
เออกด C ครับ แต่อย่าไปกดใกล้กระดานอุยจามากนะครับ เดี๋ยวกลายเป็นคุย อย่าลืมตอบ goodbye ทุกครั้งที่เราคุยกับอุยจา ผมจำได้จาก
ผี
นานแล้ว
เออใช่แต่ว่าอีซี
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมานะรีคอมแป๊บหนึ่งรีคอมแป๊บหนึ่ง
รู้เรื่องเออเราเราเรากดโรยเกลือยังไงนะ
กด F นะครับ ถ้าจำไม่ผิด
โอเค จริงจริงจริงสิไป
ถามมันสิไปใส คุณคุณมิ้นครับ ผมกะว่าจะไปเอาอุปกรณ์เพิ่ม
เอ่อนึกถึงเพลงนี้เลยอ่ะคุณแม่ครับมีคนทำอุปกรณ์
<laughs>
จ๋าครับมีคนทำอุปกรณ์
โอ้ รูปภาพหล่น
ขออนุญาตเมื่อกี้มี freezing หนึ่ง อี เอ็ม เอฟ ห้าหนึ่งเมื่อกี้มี อี เอ็ม เอฟ level ห้ามันนับป่ะตอนเล่นอุจจาบอร์ด อี เอ็ม เอฟ level ห้ามันนับป่ะ
ฮ่าฮ่ากันแล้วหมดอ่ะ
โอเคเมื่อกี้มันนับ
ถ้าห้าก็นับนะครับ มี คุณมิ้นครับ ถ้าอยู่คนเดียวอาจจะเจอปาฏิหาริย์ได้
อุ้ยด้วยงั้นออกไปด้วยงั้นออกไปด้วยก็ไม่ได้อยากปฏิหารย์อะไรเลยอยากเป็นคนปกติที่ไม่เห็นปาฏิหาริย์
<laughs>
<laughs> อยากเป็นคนปกติที่ไม่เห็นปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้น
ตอบ evidence มี freezing แน่นอนหนึ่งอันครับ แล้วก็น่าจะมี
เมื่อกี้มี อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ level ห้าที่พอดีถืออยู่
อืม โห Jinn Shade Oni แล้วก็ The Twins ครับ
ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนี่รู้สึก
ใช่น่าน่าหวาดเสียว ตอนตอนนี้ผมได้เอา black light ไปด้วยครับ black light แล้วก็สมุดครับ
ครับผม เราถือมันมากินบ้างดีไหม โอ้ยรถร้องแล้วรถมันร้องอีกแล้ว
เดี๋ยว ผมว่ามันโอนี่ว่ะมันดุอะ
เป็นเฮียอะไรเอาไม่ใช่
เอาใจ
กดอยู่ได้รถเนี่ย
เฮ้ยมันเหยียบเกลือมันเหยียบเกลือมันเหยียบเกลือ
สิไปใส่
ไหมตอบมากูไปกินข้าว
<laughs> ไม่กินข้าว
How do you feel?
<laughs>
<laughs>
ข่อยสิไปกินข้าว
What do you want? Goodbye.
นี่มันนี่มันมันรันไปไหนอะ
มันบอกว่ามันจะฆ่าน่ะ
มันจะฆ่าครับ ผมมีความหวาดเสียวว่ามันอาจจะเป็นโอนิ
ใช่แล้ว เมื่อกี้ถามมันว่ามันต้องการอะไรมันบอกว่าจะฆ่าน่ะ
ดีนะเป็นโอถ้าเป็นอูนินี่อร่อยเลยนะ
โอนิ
เออ อร่อยเลยอะจริงเป็นอูนินะ
<laughs> อร่อย
โอนิมันโหม <laughs>
จูนตอนเรากลัว <laughs> อยู่ด้วยกันก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เออไอ้ก๊อฟออกมาปิดไฟได้ดิ
ได้ครับ เดี๋ยวผมปิดไฟ แวบ
ไม่เห็น ghost orb เลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยผีล่าผีล่าล่าปะ
ยังยังยังครับยังยังยัง
ไม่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 
เอานะ
ไฟมันกระพริบไฟมันกระพริบ
อ๋อ
ใช่ใช่ไฟกระพริบ
ณ ณจุดนี้แปรสัมผัสได้
ไม่มี ghost ไม่มี ghost orb อะ
ครับครับ
ว่าผีออกล่า
แล้วก็
มีคน
ไม่เห็นไม่เห็น fingerprint เลยครับ
DOTS ก็ไม่เห็นนะออกมาก่อนก็ได้
ได้ครับได้ได้
ไม่เห็นนะไม่รู้ว่า
เราอาจจะต้องไปซดยานะครับ แต่ผมว่า
เฮ้ยเราซดเราห้ามซดเพราะว่าเพราะว่ามันมี quest อยู่อันหนึ่งที่บอกว่า sanity ต้องต่ำกว่ายี่สิบห้า
โอ้ว้าว
โอ้โห โคตรเสี่ยง
เครียด
ไม่ยากสองร้อยแค่เล่นอุจจาบอลเดี๋ยวมันก็หายอ่ะ
<laughs> จริง เล่นอุยจา อืมผมไปถามมัน
เราเรา เราพกยาไว้เราเราถือยาไว้ได้ไหม
ไม่
แล้วพอแบบเออพอพอ quest เสร็จได้ quest เสร็จปุ๊บแล้วค่อยค่อยกินเลย
ก็ซดเลยนะครับ
การของการ
เออ
<laughs> เข้าท่า งั้นผมติดตัวไว้ติดนี่คนติดยา
เฮ้ย <laughs> นี่คุณเป็นคนอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ
<laughs>
โอ
อาจจะเป็นโอ้นี้จริงๆก็ได้
ยาแบบว่า ยาพารา
อ๋อ ภาระ
วัยรุ่นติดยา
เดี๋ยวต้องต้องรีบแก้ก่อน
วัยรุ่นติดยา
สักพัก ตำรวจว้าว
เฮ้ย
เรียบร้อยลงครับ
เดี๋ยวผมลองเข้าคนเดียวแป๊บมันคนหัวลุก
อาจจะ เป็นโอนี้ก็ได้นะ
Hello are you here Hey show yourself
Show yourself อ๋อนั่นเอลซ่า
ขอหลักฐานอีกอันหนึ่งสิเพื่อน สิไปสาย
เมื่อกี้เมื่อกี้มีคนเล่นมุก
อยากจะคุยกับคน
เมื่อกี้มีคนเล่นมุกอะ
เรากดคุยกับมันยังไงนะ
เอ่อกด F ที่กระดานครับ อุ้ยอุ้ยผมกดผิดแป๊บนึงนะผมโยน
เอาแล้วเอาแล้ว
ผม ผมผมกลัวแล้วผมจะชอบยึดกดของผิด กดเอ่อที่กระดานเหมือนกับว่ากดคลิกคลิกซ้ายครับ
ค่ะแล้วเรากดคุยยังไงนะกด B เหรอ
กดกด B ครับแล้วก็คุณมิ้นก็ถามมัน
Hello where are you Where are you
ถามมันแบบมันต้องการอะไรก็ได้เงี้ยครับแบบว่าอายุเท่า ไหร่อะไรเงี้ย
What do you want? Hello what do you want
แล้วก็ ชิบหาย คุณมิ้นมันล่า
เรียบร้อย
ผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันแล้วผมหลบในห้องน้ำคุณมิ้นมาเร็วมาเร็วมาเร็วลาก่อน <laughs> ตาย
มีผู้โชคดีอย่างนั้นเลยเนี่ย
โอ้โหมันเป็นผีขี้ยาเหมือนกันครับ
เอาเรื่อง
มันเป็นผีมันเป็นผีช่างทำอุปกรณ์หนีไป
โอ้โห ไม่รู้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 
หนีไป
คุณยาย
ร้องไห้
คุณอ๋อ
ใช่กระดานอุยจาแตกครับแบบว่ามันเหมือนกับว่า sanity อาจจะเหลือน้อยหรือไม่งั้นก็ เราถามคำถามมันเป็นคำถามเดิม
มันอาจจะ sanity น้อยบางแล้ว
จะถามอะไร
ใช่ใช่
เราอาจจะลอยอยู่แล้ว
นักหนาตายไปซะ
คือแบบเมื่อกี้คุณเมื่อกี้
น่าจะ
ที่แอบหายากขึ้นนะเนี่ย
คือคุณออฟแบบวิ่งเข้าห้องน้ำแต่มิ้นท์อะวิ่งแบบกลางบ้านเลยอะแต่แบบรอดอะสุดยอดมากจริง
ไม่หรอกผมอะลืมปิดไฟด้วยผมมาเปิดปิดไฟแบบมั่วเลย
เรียบร้อยครับ
อ่ารู้สึกสบายใจเป็นผีแล้วฉันฉันไม่ตายอีกแล้ว
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวผมมานะ
ได้ครับ
มันไม่มีที่แอบเลยที่แอบมันยากขึ้นมากเลยอะ
ใช่ผมนึกไม่ถึงว่ามันจะแอบยากขึ้นอย่างขนาดนี้
คือเมื่อกี้แบบวิ่งหาที่แอบไม่ได้เลยอะ
แล้วแล้วตอนก่อนผีจะออกนี่เอฟเฟกต์ดีมากเลยคุณเปรี้ยวมันจะแบบเหมือนมีควันอยู่รอบๆตัวมันแล้วมันก็พุ่ง เหมือนนักมายากล
เออเห็นแล้วเห็นควันละเห็นควันตรงนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่
ยุ้ยยังไม่ถึงยี่สิบห้าเลยอะมันต้องต่ำอะมันต้องต่ำกว่านั้นอะ
โอ้โห ผมตายไปแล้วคน <laughs> มันยังเหลือแค่สามสิบสอง
แป๊บนะแป๊บนะ
ผมจะร้องไห้
ไม่มี ghost orb จริงๆอะ ไม่มี DOTS ด้วย
อุ้ยเมื่อกี้คือแบบคิดว่าตัวเองต้องโดนแล้วแน่ๆเลยอะ
โอนิหรือเปล่านะ
ผมว่าเป็นโอนิเพราะว่ามันดุ โอ้โห น้ำตาไหล
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวเด้บ่ไหวเด้มันแบบมัน
ผมแย่ครับผมแย่
พุ่มแย่มากเลยตอนนี้นะ
เฮ้ย
ผมแย่
คุณเปรี้ยว skin คุณเปรี้ยวมันเป็น skin หมอปลานี่ว่า
ใช่ผมแย่ผมแย่
หมอปลา
เปิดไฟได้ ผมแย่ที่แอบมันน้อยลงมากเลยมันแอบยากขึ้นเยอะเลยอะ
เออจริงด้วย
แต่เรารอคุณก่อนแต่ใกล้มันมันใกล้จะจบตาแล้วคุณ
ผมแย่
พุ่มแย่พุ่มแย่
แบบ
ไม่มีที่แอบจริงๆด้วย
คนหัวรู้ก็บอกเลยอ่ะ
กระดูกกระดูกถ่ายไปยัง
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วเก็บแล้วครับ เพราะว่าฉันคือวิญญาณ
เอ้าผ่านแล้วนี่ sanity อ่ะ
อ้าว ชัยโยโหฮิว
แต่เราจะออกได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
จะได้ กินยาเลยละกัน
ก็ได้ออกมาอีกเรื่องหนึ่งนะ
ผมเดาว่าเป็นโอนิ
มันล่ามันล่าใช่ปะ
ไม
เอ่ อใช่ครับมันล่าครับขึ้นสิบเลย
Come on boys
ขโมยอะไรคุณเปียคุณเปีย
Come on boys เฮ้ย
นี่คือเข้ากำแพงแล้วคือเข้ากำแพง
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
โดนโดนโดน
อ้าว ให้มาทางนี้ไม่ใช่ไปทางนู้นเฮ้ยฮัลโหล
<laughs> เราได้ผู้โชคดีสองท่านถอนคุณเปรี้ยวถอน
ทางสี่มันต้องถอนดิ
<laughs> อ้าวสวัสดีครับคุณมิ้น <laughs>
แยกก็เรียกให้มาทางนี้บอกมาบอกไว้เลย
ให้ผมได้กลับรถกัน
มามามาได้ได้
วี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 ต้องมีเสียงลอยด้วยเสียงเอฟเฟกต์วิญญาณเข้ารถกันด้วย วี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 เออมีคนจุดธูปเรียกด้วยครับผม มาเร็ว
โอเคอัญเชิญวิญญาณกลับรถแล้วเข้ามาได้
ตอบ
<laughs> วิญญาณได้กลับรถเรียบร้อยครับผมตอบโอนิครับผม
โอเคปิดรถแล้วเด้อ
ได้ครับแต่ผมก็เสียวๆว่ามันจะเป็นจีน
ไม่รู้ต่อไปก่อน
<laughs> ธูปมันหอมดี จินเป็นจินโอ้ย
อื้อหือหักคอกันละนาวครับผม
ใช่ครับเรียบร้อย แตก
เดี๋ยว แตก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 ไปเลย
ครับ
มา
เอ่อ
อ่ะห้องห้องไหนห้องไหน
ตอนนี้เรียบร้อยครับห้องอยู่ใน เอ่อ
มาคุย
เลขเลขเดิมนะ
ครับครับเลขเดิมเลยครับ
โอเค
มาค่ะ
ไม่ใช่ดิมันต้องเป็นอะไรนะ อ่า มัลติไม่ใช่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอัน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 
multiplayer แล้วก็จอยเนี่ยจอย private
ใช่ครับ
อ๋อก็จอย private